Bikini News.
ปาร์คเอ็กโซ เกษตรนวมินทร์
สวัสดีค่ะ มาพบกับพิงกี้นะคะ กับรายการ Bikini News เซ็กซี่แต่ไม่ไร้สาระค่ะ วันนี้นะคะพิงกี้จะพาไปชมอีกหนึ่งกลยุทธ์ทางการตลาดของ Audi ค่ะ ซึ่งจะให้ลูกค้าสามารถเลือกดูออปชันนะคะที่สนใจผ่านแว่นตาสามมิตินะคะ จะเป็นยังไงนั้นเราไปชมกันเลยค่ะ
สิ่งที่ทำให้รถยนต์หรูๆเป็นที่นิยมนั้นก็คือการสามารถเลือกออปชันได้อย่างหลากหลายค่ะ โดยเฉพาะภายในซึ่งมีวัสดุและอุปกรณ์ให้เลือกมากมาย แต่ปัญหาอย่างหนึ่งของการมีอุปกรณ์ให้เลือกมากมายนั้นก็คือ บริษัทรถค่ะไม่สามารถนำรถคันจริงๆพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งที่มีให้เลือกทั้งหมดมาแสดงให้ชม เพื่อประกอบการตัดสินใจของลูกค้าได้ทันทีค่ะ แต่นั่นจะไม่ใช่ปัญหาของ Audi อีกต่อไปค่ะ เพราะพวกเขาได้นำเทคโนโลยีใหม่มาใช้ได้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียว ค่ายรถหรูสี่ห่วงของประเทศเยอรมนีได้นำเทคโนโลยีแว่นตาสามมิติมาใช้ค่ะ เพื่อแสดงภาพจำลองของภายในรถได้อย่างสมจริงเลย โดยนอกจากจะแสดงรายละเอียดของอุปกรณ์ภายในรถได้อย่างครบถ้วนแล้ว ยังสามารถแสดงบรรยากาศโดยรอบได้อย่างสมจริง เพื่อให้ลูกค้าเห็นภาพมากขึ้นค่ะ ว่าหากนำอุปกรณ์เหล่านี้ไปใช้จริงๆแล้วจะถูกใจพวกเขาหรือไม่ ซึ่งนอกจากจะมีแว่นตาแล้ว ยังมีหูฟังรุ่นพิเศษจาก Bang and Olufsen ซึ่งมีความละเอียดใกล้เคียงกับภายในรถยนต์ ซึ่งติดตั้งลำโพงถึง สิบสี่ ตำแหน่ง เพื่อจำลองสภาพเสียงต่างๆได้สมจริงค่ะ
เอาละค่ะ โดยเจ้าแว่นตาสามมิติของ Audi นะคะ จะเริ่มกระจายสู่ตัวแทนจำหน่ายทั่วโลก ภายในปีนี้ค่ะ สองพันสิบห้า เพื่อก้าวสู่การเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องตามที่ได้ตั้งเป้าหมายไว้ ค่ะ แล้ววันนี้พิงกี้และรายการ Bikini News เซ็กซี่แต่ไม่ไร้สาระนั้นขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณสถานที่สวยๆแบบนี้จากปาร์คเอ็กโซเกษตรนวมินทร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ